ออกแล้วจังคิดพอ ดูไถพอมันดูไถเลขตรงนั้นดูไถบอกมาเดี๋ยวนี้
อ่า มันอยู่ที่ไหนปู่
บอกมาถ้านั้นเจอจุดถามไปเดี๋ยวนี้นะพ่อ
อีกแล้ว
เอาอีกแล้ว เจอชุดถาม มันที่ดูถาม ท่านมาดูบ้าน
อืม
ตั้งแต่ถือได้ควบปืน
หาที่ฟูหนึ่ง
รักษาบริเวณบ้าน เขาเอาความจุดถามไปไว้ เขาจักว่า ไอ้นั่นก็พอเอาอีกแล้วว่า เรื่องทางนี้เรื่องว่า ขั้นอีพอว่าว่าเรื่องพักเรื่องอะไร เรื่องเกือบว่าไร อืม อีนั่งกำกอได้มาขีดใหม่เรื่องว่า แม่ความเล่าของอีหลีเรื่องเนาะว่าทันว่า แม่ความอีพออีหลีว่าแรงแรงด่าว่าวิ่งจริงจริงจริงแล้วไปอีกว่าว่านี่ว่าทัน
อืม
ทุ่มชื่อแล้วมันว่าแม่สิพ่อแม่อยู่ ใบแล้วละ เบาเลยคือ ได้แรงไปอีกหลายหลัง แรงไปคักแรงไปแม่ ดูในแผงเขาเติมหมด พอยกขังวางไม่รักบ้านบอ คือเอาเมื่อแบบ
อืม
เอาเมื่อแบบนี้ รางวัลได้ท้ายสองตัว ถามว่าเดี๋ยวนี้มันนั่งมาพอ ยังได้แผงขังวางว่านั่งเลย
โอ
เมื่อ้แล้ว คนเราทางไปเนาะ ชื่อตาตูมันถือไหม
อืม
ก็ได้ว่าเหลือ ก็ได้เหลือตาตูมันว่าถือไปว่า เออทางมันเป็นจังการนะหลวงนะ เออ ให้ว่าเรื่องเลขเนี่ย ว่าไม่แล้วเมื่อแล้ว เจ้าขังวางท้ายของตัวหมดแล้ว
โอ้เลยเหรอปู
ถามว่าได้ถามตัวได้ท้ายขาตัวนั่งมาพอเนี่ย ท้ายขาตัวเหลืออยู่แล้วหรือเปล่า หน้าเท้าตัวนั่งมาพอนั่ง
อืม
เหลือเลขหน้ากับเลขท้ายแล้ว แต่เลขท้ายของตัวหมดเกลี้ยงแผง คือเหมือนขาดเหมือนไปเขา ว่าไอ้หนีเรื่องมันพอต่างว่าเลย อันพ่อว่าว่างแรงมาแรงเนี่ย ถามว่าอีพอถีเปลี่ยนแปลงว่าว่าเปลี่ยนเนี่ยขี่ขานเปลี่ยน โตไรพอ น้ำมันก้าวเตะเติมแล้วรวยเติมแล้วรวยใช่หรือไม่ใช่แล้วถูกต้องแล้ว ถามว่าเขาถีเปลี่ยนมาว่าเปลี่ยนเขาว่าเปลี่ยน ก้าวเตะเติมแล้วรวยเติมแล้วรวยไปกลับได้ลูก ถามว่าเก้าหนึ่งกับเก้าห้าไม่มีใครสนใจเลย จำไว้ให้ดีไม่มีใครสนใจเลยนะ เก้าหนึ่งเขาเช่าขายเขาว่าเช่าขาย เก้าหาเขาเช่าขายเขาว่าเช่าขาย ถ้าเติมมันติดว่าพอรถติดคือเก่า เก้าหนึ่งก็ติดเก้าหาก็ติด ในเมื่อเก้าเก็บหมดแล้วจะยอมจูงรถหรือว่าจะเติมน้ำมัน เติมสำรองไว้ใจว่าพอ ข้ามว่าน้ำมันมันก็หอดคือเก่าเพียงแต่ผิดที่ห้องเฉยเฉย เก้าเจ็ดมันหิตมันวะไม่ว่าอีมันฟังฟังคิดว่า
จ้า จ้า
คิดติดอันดับเลย
จ้า
น้ำมันเก้าเจ็ดเติมแล้วรวยเติมแล้วรวย ถ้ามันรวยก็เป็นเก้าแปด แต่ทำไม เก้าห้ากับเก้าหนึ่งไม่มีใครสนใจเลย ในเมื่อไม่สนใจ เจ้าของปั๊มถามว่าเที่ยวไปทิ้งบ่ no no ไม่ทิ้ง จะเก็บเอาไว้ เป็นราคาเหมือนเดิมว่าฉลาด อืม น่ะเขาฉลาดวะ เขาฉลาดวะ
จ้า
เจ้าของปั๊มเขาฉลาดไหม
จ้า
เขาเก็บเอาไว้ เผื่อว่าเก้าเก็บขาดตลาด เก้าหนึ่งกับเก้าห้ายังใช้ประโยชน์ได้เหมือนเดิม พิจารณาชอบเบิ่งเลย เว้าจนปากเวียกปากเวียกกันได้นี่
เก้าหนึ่งกับเก้าห้าก็เป็นห้า
มามันธรรมดาไร
จับเก้าห้าเป็นห้าเก้า
แล้วแต่ที่เฮ็ดว่ามัน คักแม่เนาะ พิจารณาทองซะก่อน ค่อยตัดสินใจ ไม่ใช่ให้พ่อบอกทุกอย่างทุกแนว ทำไมเวลากินข้าว ไปทั้งคืออยากกินแต่นอกจากของหมัก แม่เนาะ ค่อนเท่าน่ะ เรียกแต่จากของหมักผู้อื่นให้เยอะว่าอยาก ตั้งที คือการ ที่พ่อบอกอยู่นี่ ไปนังฮักไว้ตีฮักอีนั่งกองกอง ฮักไว้ตีฮักไว้คู่ พวกนี้ว่าฮักตีให้นั่งที่ตายแล้วว่าจะต้องเบ๊ปากนี่ว่า โอ้ยทางผู้หายนั่งไปเบ๊ตึง ทั้งเบาทั้งเบ๊ พอหักมึดคือผู้คือคนนะลูกเด้อเพียงแต่ว่า พ่อให้ลูกหลานเรียกเอา มักหยังเก่งนะ ให้เรียกเอาแล้วลูกมักก๋วยเตี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวมักแกงเค็มกินแกงเค็มมักป่นให้กินป่นอย่ามักป่นให้ไปกินแก้วว่าไร มันเป็นจังสันนี่ นี่แหละพ่อให้มีคิดเรียก มีตัวเรียกให้หลายทาง บ่อยากกินข้าวฉากคือรังพ่อ แต่คือพอเปรียบเทียบให้ฟังนี่นะ ที่ให้มักคือการเป็นไปบ่ได้ คือคนเอาพอเปรียบเทียบ คือมาหาให้เอา เป็นหยังอีนางหมกเกียบคือจังหวะ เป็นหยังอีนางกอกอยคือว่ามักมาหาให้ อืม ทั้งนั้นก็ได้ผัวพวกเดียวกันทันตัวพอ ถึงไปมักแค่นั้นบ่รอทอหวังเสียงอีกผู้ดาว่าให้เขานะ อีนางหมกเกียบปากที่เขา ว่ามันเข้ามาด่าก่อนข้องค่ำคงได้หน่อยว่าทางว่า ผู้ใดถือว่าใกล้ได้ถือเจอจุดขาวแปลกอีนางนกเกี้ยตายทางมัน พ้นน่ะ มักไผมักมันมักว่ามันมักว่าคือกันหูจักว่า
จ้า
ทำไมน้อยก็ร้องเบิ้งทำไม
แม่นครับพ่อ
เห็นผู้จังที่กระไดว่ามันของขี่ขี่เล่น
<laughs>
ของแท้ไร แม่นวะ
ครับผม
ผู้สาวหวงผู้ที่ตาย
<laughs>
ว่ามันธรรมดาไร ว่ามันของเล่นเล่นไรจะให้เผลอเด้อ เผลอว่าได้ไร มันเป็นจังสัน เพราะฉะนั้นให้ใจต่อมันเด้อลูกเด้อ ผู้รักคนก็เอาน้ำคนผู้รักคนก็เอาน้ำความฝัน ผู้รักคน อีพอบอกกูจำได้ กูจำได้แล้ว ว่าพ่อจะพูดไปแบบไหน ดูอ่านอีพอออกว่าฉันว่า ออกมาปั๊บ โอ้ยกูวางมันแมนว่าฉัน วัดใจแค่ไม่ถูกที่เราบอกแต่ที่แรกเพื่อนอีก มันเป็นจังฐานนี้ของเรา พิจารณาเบิ่งเอาแคนแคนตัวเดียวไม่ได้ เอาแคนแคนตัวเดียวว่าได้หรอกเขาว่ามีขาย ตั้งแต่น้ำมันเก่าเก็บเติมแล้วว่าน้ำเหมือน คิดคิดไปมาเหลือแล้วเด้อ นั่น ตามใจเจ้าของ ตามใจปากแล้วเด้อ ว่าต้องไปตามใจคนอื่นตามใจเจ้าของเจ้าของเลือกเอง ทางเดินเจ้าของเลือกเอง ทางไปสวรรค์มันหกทางลงมานรกมันแปด ทางลงนรกไปหยังมันคือแปดพอคนไปดูทางความชั่วได้ง่าย แต่ว่าทางไปสวรรค์มันคือหก คนบ่อยากไป คนว่ามันเฮ็ดไงขี่ข้านผักขี่ข้านขา ขี่ข้านนั่งสมาธิ ขี่ข้านผู้ โธ โธโธ ดอกว่าคือมือหนึ่งมันตั้งถอนมือหนึ่งมันตั้งถอนมันว่าคือกันเออ เอาม้วนไว้สักก้อนเลยพอ ไอ้เต้าเสียแค่นี้อ่อนเออม้วนหลายคุณ ไปฟังทางเลย ทางเขามีให้เลือกสองทาง จำไว้แล้วลูกเอ้า มันเป็นจังทัน เพราะทางนั้นคนได้ด้วยบ้องพร้อมกัน แล้วกระทุกบ้องพร้อมกัน อืม บางเพื่อบางที่ดวงแต่ของมาว่าท่านหอด ให้กินให้ท่านอยู่แต่ว่าว่าท่านถึงเวลาเบิกบุญแล้วลูกเด้อ ว่าท่านถึงเวลาเบิกบุญกับว่าใดผู้ละคนกับใจอิจฉาวิทยางูเห็นเขาได้เขาดีกับเครียดกับเขา โอ้ยจักสีบาจังบาทนะลูกเนาะ โลกของมนุษย์สุดแสนจะอย่างถึง งานแต่ของไม่บานดีดัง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 ว่าเบิ่งคนคน นั่นเป็นจังค่ะ ข้องเฮาพิจารณาตัวเองก่อนนะลูกเด้อ พิจารณาตัวเองเบิ่ง เอาใจเขามาใส่ใจเรา ถ้าเฮาเป็นเขา อืมในขณะนี้ จะทำอย่างไรอืม พอถือเปรียบเทียบให้ครับ ว่ามันเกี่ยวแต่ความคิดแต่ของ เอาแต่ความโมโหโทสัน ติดอกุศล ติดตก ทำอะไรก็ไม่ขึ้นไม่เกิน ถือเลขยังไงก็ไม่ถูก บอกจังไรกับว่าจับ ได้เงินกับว่าเอา ไปนอนน่ะ ไปนอนจากของ ผู้นั่งคนกับก็มันที่หักที่คน เลือดอาดหลายพอ บอกตรงๆว่าพ่อว่าถัดปวดแอวแล้วได้ปวดหักขาคือไอ้เดี๋ยวนี้ว่าค่ะ เอากระบอกเท่านี้ ก็บอกแล้วไง เก้าเจ็ดเติมแล้วรวยเติมแล้วรวยถ้ามันรวยก็เป็นเก้าแปดอืม
ครับผม
แต่น้ำมันเก้าหนึ่งกับเก้าห้า ไม่มีใครอยากเติม ว่ามันร้ายทำไม ว่ามันของเก่าอืม แต่อย่าลืม พ่อกับยังว่าอย่าลืม ใช่ไรคือเก่า ขี่รถไปขั้นว่ามีน้ำมันทะเลนั้นวะ มันก็ไปไม่ได้
อืม
เติมเก้าหนึ่งก็ไปหอดเติมเก้าห้าก็ไปหอดเป็นอย่างคือตังบึงไข่เก้าเป็ดเติมแล้วรวย แค่ปูเขียนมาเติมแล้วรวย ค่อยถือไปหมด ก็แค่นั้น เพราะมีหนังมากมาก เก้านั่งก็เติมมาหอดบ้านพอได้ เก้าห้าก็เติมมาหอดบ้านพอได้ เก้าเจ็ดไปกลับอะไรแต่มันมามึงที่เฮ็ดจังไง ไม่รู้จักวิธีแก้หรือไงลูก ฟังเลย ก็ไม่แค่นั้น เอามาว่าสิว่าจังไหนวะ
แท็กซี่ค่ะปู
เอ๊ะพี่